จันเจ้าเสิร์ฟมาเจ้าโน่เปิดหนึ่งเจ้าหยองยกเข้ามาเจ้าโน่ปักเอาโลกโหลนไปอยู่ที่จันเจ้ายกให้เจ้าเอปักเข้าให้เรียบร้อย จันเจ้าเสิร์ฟมาเจ้าโน่เปิดเจ้าหยองยกเจ้าโน่ปักเข้าให้เรียบร้อย9-7เอาปั่นไปอีกแล้วปั่นหยอดไปนะครับ เอายก ปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าให้เรียบร้อย9-7เจ้าโน่ปั่นไปอีกแล้วเจ้าเอเปิด เอายกเอายกไม่ได้ เปิดเขายก ปักเข้าให้เรียบร้อย10-7เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยยกเข้านี้เตะหายแน่นอน7-10นะครับจันเจ้าจะเป็นฝ่ายส่งลูกมานะครับแต้มตามอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิด จันเจ้า เสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาปั่นไปหยอดเอา โอ้โห11-8นะครับ ไปอีกแล้วหมุนติ้วติ้วไปอีกแล้ว เอายก เตะโอ้โห มานะครับเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิดเอาแล้ว9-11นะครับเอาไล่จี้ตูดมาแล้วครับเจ้าเอ เสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิดหัว เอายก เอามงไปก่อนเอาเจ้าอยู่ที่จันเจ้าเจ้าเอเตะมาเรียบร้อย เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ10-11นะครับลูกมานะครับจะไล่ตีเสมอได้หรือไม่ เจ้าเอเสิร์ฟมาแล้วเจ้าโน่เปิด เจ้าโน่ยกหัวกระทืบไปเรียบร้อย11-10นะครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟ ปั่นไปอีกแล้วเอา โอ้ยังได้อยู่ เตะมาโอ้10-11นะครับ อยู่ที่ปากน้ำจะลังจะเสิร์ฟแล้วครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปปักเขาให้เรียบร้อยผ่านพนักงานเอาปั่นไปอีกแล้วเปิดหนึ่งเอาเปิดไม่ค่อยดีเอายกล้นเปิดเขา เอายกปักเขาให้ โอ้โห แต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับ12ปั่นไปอีกแล้วเปิด เอายก โอ้ไม่เกมนะครับ เจ้าเอเสิร์ฟมา เอาลูกลงนะครับ11-12 เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอาหยองยกเข้าไปเอายกล้นเอาแล้ว เรียบร้อย เอาแล้วครับเกมไม่เกมนะ match point ครั้งที่หนึ่งของเจ้าเอทีมงานปากน้ำนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดดึง เอายก ปักโอ้โหไม่เกมนะครับ เกมไม่เกมนะครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟเจ้าโน่ปั่นไปอีกแล้วเปิด โอ้โหเจ้าจันเจ้าแตก จบเกมแล้วครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าโน่ทำงาน